สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Seven Years from Now part ที่ สามสิบเท่าไหร่เมื่อกี้ 35 หรือเปล่า ตอนนี้กินนมอยู่ <laughs> จริงๆเขาบอกว่าอยากกินนมตอนท้องว่างนะคะ จะทำให้ระบบย่อยไม่ดี แต่จะบอกว่าเวลาหิวๆนี่แบบว่าแลคตาซอยนี่ โคตรอิ่ม ไม่ใช่แลคตาซอยกล่องละห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรอะไรนะ ต้องแบบว่ากล่องใหญ่อะ ซื้อมาเป็นแพ็คเลย <laughs> ไม่ได้เข้านะ แต่ว่าแลคตาซอยอร่อย ดีมอลก็อร่อย <laughs> ไม่มีค่าโฆษณาอะไรทั้งนั้น มีประโยชน์พอ กินอิ่ม ไปต่อกันเลย อิจิคิ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วนายกำลังจะพูดอะไรน่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คิคุซุย ดีใจนะที่ได้เจอนายอีกรอบ จริงสิ ไม่ได้เจอกันนาน แบบนี้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วงั้นเหรอ ใช่ ตั้งแต่ตอนนั้นมีหลายเรื่องเกิดขึ้นมาเลยล่ะ ห้องผู้อำนวยการ เอ่อ ตรงนี้สินะ เธอคืออิจิคิงั้นเหรอ อืม คุณคือคิคุซุยใช่ไหมอ่ะ อ่า เอา <laughs> พ่อของฉันบอกมาว่า ต่อไปก็จะต้องเข้าเรียนที่เดียวกับนาย ให้ไปทำความรู้จักเอาไว้น่ะ ยังกับดูตัวน่ะ <laughs> แต่งงานกันเหรอ ส่วนแฟนกันเหรอ พวกเรามีพ่อนิสัยแปลกๆกันทั้งคู่เลยนะ นั่นสินะ ฉันชื่อคิคุซุยอายาโตะนะ ยินดีที่ได้รู้จัก อ่ะ อ่า ฉันชื่อ อิจิคิ ยินดีที่ได้รู้จักนะ อะไรกัน ไม่ยอมบอกชื่อจริงงั้นเหรอ อืม นั่นสินะ <coughs> งั้นเอาใหม่ ฉันชื่อ อือหือ ชื่ออะไร อีหยังวะ ชื่ออีหมอนี่มันเป็นความลับบ่ คิคุซุย ทำอะไรอยู่หรอ พ่อฉันเรียกนะ อ่า ครั้งนี้จะโดนว่าอะไรอีกนะ <laughs> พ่อของอิจิคิดูไม่เข้มงวดเลยนะ ดีจัง จริงเหรอ อืม ก็อาจจะใช่นะ ฮ่า ใกล้จะถึงการฝึกรักษาคนไข้จริงแล้วสินะ คิดดูว่าถ้าฉันยังอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ก็คงต้องเจอพ่อทุกวัน ฉันเข้าใจนายอยู่นะ แต่เมื่อวันก่อน นายเพิ่งบอกเองไม่ใช่หรอว่าเริ่มเข้าใจพ่อแล้วอ่ะ อ่า ก็นิดนึงนะ หืม นี่ อิจิคิ วันมะรืนพวกพ่อจะจัดงานปาร์ตี้ที่ตึกวิจัยอ่ะ งั้นเหรอ แล้วไงล่ะ เหมือนว่าจะประกาศผลของการวิจัยอ่ะ ฉันก็กำลังขอร้องให้ตัวเองไปร่วมงานนั้นด้วย อย่าบอกนะ ใช่แล้ว ถ้าพ่ออนุญาตให้ฉันไปร่วมงานแล้วก็ ฉันตั้งใจจะบอกพ่อวันมะรืนนี้ แล้วก็จะให้ยอมรับผิดและขอโทษผู้ป่วย อาร์ เอ็ม ดี ทุกคน แต่ก็กำลังลังเลอยู่อ่ะ งั้นเหรอ อืม เข้าใจแล้วล่ะ ฉันเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว ถึงจะรอต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีความหมายหรอก ถ้าจะทำวันมะรืนนี้ก็คงดี เอาล่ะ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะบอกนายอีกทีนะ อ๋อ ให้พ่อหยุดทำเรื่องแบบนี้เหรอ พ่อ มีอะไรเหรอ ทำไมถึงเรียกผมมาที่นี่ วันนี้จะมีงานปาร์ตี้ที่ตึกวิจัยไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ยังเป็นตอนก่อนงานเริ่มน่ะ พ่อเลยหลบมาก่อน จะดีเหรอ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ใจเย็นๆแล้วฟังพ่อก่อนนะ วันนี้พ่อจะดำเนินการเรื่องนั้น เรื่องนั้น อย่าบอกนะว่า ใช่แล้ว พ่อจะใช้ประกันของคิคุซุย แล้วก็ระเบิดตึกวิจัยซะ ถ้าไปได้สวยแล้วก็ ไม่สิ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ ทุกคนในตึกนี้ต้องตาย หมายความว่าเทคโนโลยีการข้ามเวลานั้นจะหายไปจากโลกนี้ เดี๋ยวนะพ่อ เมื่อวานเจ้าอายาโตะลูกชายของคิคุซุยมาขอเข้าร่วมงานปาร์ตี้ด้วยสินะ ที่พ่อพูดว่าไปได้สวยแน่ๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น หมายถึงอะไรอ่ะ ขอโทษนะ แต่พ่อตัดสินใจไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่เพื่อรอให้ทุกอย่างพร้อม พ่อถึงยังไม่ได้บอกแกน่ะ ไม่ใช่ว่าพ่อไม่เชื่อใจแกนะ แต่แค่เพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดน่ะ ถ้าพูดไปแกก็อาจจะเอาไปบอกอายาโตะคุงใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นก็จริง แต่พ่อจะฆ่าอายาโตะด้วยเหรอ ไม่ต้องห่วงนะ พ่อไม่เอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาพัวพันด้วยหรอก งั้นเหรอ แต่จริงๆแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่อีกเรื่องนึงน่ะ ปัญหาเหรอครับ ใช่แล้ว แกเองก็น่าจะรู้จักดีอยู่นะ เด็กผู้หญิงที่ชื่อไอฮานะอาโออิกับเด็กผู้ชายที่ชื่อ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะชื่อฮารุโตะ ที่เป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนี้น่ะ อืม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนั้นเหรอครับ เด็กสองคนนั้นน่ะกำลังเข้ามาพัวพันกับการทดลองสุดท้ายของพวกพ่อ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็คงต้องตายแน่ๆ ตายเหรอครับ ใช่ เพราะงั้น พ่อถึงอยากให้แกไปช่วยหน่อย ถึงจะบอกว่าช่วย แต่ก็แค่พาออกมาเท่านั้นล่ะ แต่ทำไมพวกฮารุโตะถึงเข้าไปพัวพันตั้งแต่แรกล่ะครับ เรื่องนั้นมันเป็นเพราะพ่อน่ะ พ่อลังเลมาก ก็เลยให้ตัวเลือกกับเขา เอ่อ ไม่มีอะไรหรอก ก็คือเพื่อที่จะขโมยวัตถุที่จำเป็นต่อการข้ามเวลาจากที่โกดังตึกวิจัย ก็เลยใช้พวกเขามาเป็นตัวล่อน่ะ แล้วพวกฮารุโตะคุงก็เลย ไม่ใช่แค่นั้นนะ จริงๆแล้วการทดลองต้องมีพรุ่งนี้ แต่เจ้าคิวคุซุยกลับตัดสินใจเองคนเดียวก็เลยทำอะไรไม่ได้น่ะ เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยฮารุโตะคุงกับอาโออิจังเอง เอาละงั้นก็ต้องเตรียมตัวแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว ก่อนอื่น มาทำจุดเริ่มต้นของการข้ามเวลากันก่อน แกรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าต้องทำยังไง จะกลับมาก็ต่อเมื่อตอนที่ตรวจสอบการไหลของเทคโนโลยีการข้ามเวลาได้แล้วเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นก็โอเคนะ เข้าใจแล้วครับ ถึงใครจะตายก็ห้ามกลับมา งั้นกินยานี่เข้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้น ยาอะไรอะ เป็นไงล่ะ คิดว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมเพิ่งเคยกินยานี่เป็นครั้งแรก ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอะครับ เป็นอะไรไปหรอครับ ไม่มีอะไรหรอก ต่อไป เป็นอะไรหรือเปล่า ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วง ใช้เวลาแค่ไม่กี่วิน่ะ เอาละ พอแกตื่นอีกรอบ ถึงจะจำวิธีของการข้ามเวลาได้ แต่ก็คงลืมพวกโครงสร้างแน่ๆ เท่านี้คนที่รู้เรื่องการทดลองข้ามเวลาในโลกนี้ก็จะหายไปกันหมด พ่อครับ พ่อก็คง มาพูดอะไรตอนนี้แหละ แกก็ดูการทดลองนี่ใกล้มาตลอดไม่ใช่หรือไง ฉันอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ก็เพื่อวันนี้แหละ เอาละทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปได้แล้วล่ะ เข้าใจแล้วครับ ไปเก็บวัตถุดิบที่ซ่อนอยู่คืนมาให้หมดเลยนะ แล้วก่อนที่แกจะหลับไป พ่อก็ขอบอกอีกเรื่อง จงไปที่ที่พ่อเตรียมไว้ให้ที่นั่น สองเรื่องนี้ห้ามลืมเด็ดขาด เข้าใจแล้วเหรอครับ ลาก่อนนะครับพ่อ อ่า ถึงจะบอกกับเจ้านั่นว่าไม่รู้ แต่ความรู้สึกนั้น มันเป็นแบบนี้เองงั้นเหรอ เรื่องอะไรนะ <laughs> ทำไมงงง อะไรกัน ไม่มีคนอยู่งั้นเหรอ ฮารุโตะคุง อาโออิจัง เอ้า ห้องนี้สินะ What? ขอดูด้วย อาโออิจัง อาจารย์ หนูไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่ฮารุโตะ ห้องข้างหลังค่ะ เข้าใจละ ที่นี่สินะ <laughs> หงายท้องตึง ฮารุโตะคุง เป็นลม ไม่สิ หลับอยู่เหรอ อา อาจารย์ ฮารุโตะเป็นอะไรไปเหรอคะ ไม่ต้องห่วงนะ ก็จะแค่หลับไปเฉยๆเท่านั้นน่ะ ค่อยยังชั่วหน่อย แต่อาโออิจัง ดูเหมือน เธอจะทรมานอยู่นะ <laughs> ก็ฉันทำพลาดไปนะคะ ทำพลาดเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่อะ เรื่องนั้น ฮะ <gasps> โอ้ ห้องแบบโคตรญี่ปุ่น ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ เมื่อกี้เราทำอะไรอยู่ เอ่อ ไม่ได้ จำไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านะ ฉัน ใครอะ เชือกที่บิดเบี้ยว แอบงงๆ ลากล่อง ต่อกันใหม่พักหน้า บ๊ายบาย <laughs>
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากจิ้มไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ